ซื้อบ้านผ่อนดาวน์ครบ แต่โอนไม่ได้ สุดท้ายได้บ้านฟรียกหลัง สวัสดีครับ วันนี้ผมมีคดีที่น่าทึ่งมาก เป็นเรื่องของคนซื้อบ้านที่สู้คดีนานหลายสิบปี จากคนที่เกือบจะเสียเงินดาวน์ไปฟรีๆ สุดท้ายศาลฎีกาตัดสินให้เขาได้บ้านไปฟรีๆเลย นี่คือคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งหกห้าหนึ่งสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
เรื่องมันเริ่มในปี สองห้าสองสี่ ครับ ผู้ซื้อคือจำเลยตกลงซื้อบ้านจากผู้ขายคือโจทก์ ผู้ซื้อได้จ่ายเงินดาวน์งวดสุดท้ายในปี สองห้าสองห้า และได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นทันที
ทุกอย่างดูเหมือนจะดีครับ แต่จุดเปลี่ยนคือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ผู้ขายหรือโจทก์ถูกศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด หรือก็คือล้มละลาย บ้านที่ซื้อไว้จึงโอนกรรมสิทธิ์ให้ไม่ได้ เพราะติดจำนองและอยู่ในกองทรัพย์สิน
ผู้ซื้อในตอนนั้นทำอย่างไรครับ เขาต้องไปยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีล้มละลาย เพื่อขอเงินดาวน์ที่จ่ายไปแล้ว หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทคืน แม้ว่าผู้ซื้อจะได้เงินส่วนแบ่งคืนมาแค่ สามหมื่น กว่าบาท
แต่พวกเขายังคงอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นต่อไป เขาอยู่แบบเปิดเผย ซ่อมแซมบ้าน จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด บ้านถูกไฟไหม้ ผู้ซื้อก็ยังไปแจ้งความในฐานะเจ้าของบ้านหรือผู้เสียหาย เวลาผ่านไปเนิ่นนานจนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผู้ขายซึ่งน่าจะหลุดจากคดีล้มละลายแล้ว
กลับมาฟ้องขับไล่ผู้ซื้อออกจากบ้าน ผู้ขายอ้างว่าบ้านยังเป็นของเขา และผู้ซื้อเป็นแค่ผู้อาศัยสิทธิ์ของตนเท่า